รายการรวมใจเป็นหนึ่งเพื่อใต้สันติสุข โดยศูนย์สันติวิธีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้านำเสนอเรื่องสิทธิของสตรีในอิสลาม ท่านศาสนทูตนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวไว้คุตบะห์ได้เตือนผู้ศรัทธาถึงภาระหน้าที่การเอาใจใส่และให้เกียรติต่อสตรี ท่านได้กล่าวไว้ว่าจงยำเกรงต่ออัลเลาะห์ในเรื่องปฏิบัติที่ดีต่อสตรีด้วยความรักความเอาใจใส่และการให้เกียรติต่อนาง ดังนั้นสตรีในทัศนะของอิสลามจึงเป็นผู้ที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไม่มีความแตกต่างไม่ว่าสตรีผู้นั้นจะนับถือศาสนาอิสลามหรือไม่ได้นับถือศาสนาอิสลามก็ตามและได้รับการคุ้มครองตามศาสนบัญญัติโดยสมบูรณ์และตามกฎหมายบ้านเมืองนั้นได้กำหนดสิทธิเสรีภาพของสตรีที่จะแสดงความสามารถในกิจกรรมด้านต่างๆได้อย่างเท่าเทียมกับผู้ชายเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้มีหลายเหตุการณ์ที่ทำร้ายสตรี จึงขอถามผู้ก่อเหตุรุนแรงว่าท่านทำเพื่ออะไรกันแน่ทำไมถึงทำผิดหลักการของศาสนาเพราะผู้ที่ปฏิบัติตามหลักการศาสนาอิสลามที่ถูกต้องเขาจะทำความดีต่อทุกคนทุกเพศทุกวัยและทุกศาสนา ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์สันติวิธีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม สอง เก้า เก้า เจ็ด หก หนึ่ง